Congratulation เลยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้ได้เจอคู่บุญนะ ดวงความรักโดดเด่นมากๆเป็นไปได้เหลือเกินว่าเจ็ดวันนี้คุณอาจจะได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่บุญคู่บารมีนะคู่ที่หนุนดวงชะตาคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตให้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนะหรือว่าเสริมดวงกันทำให้ชีวิตก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะ หากเป็นเรื่องของการงานธุรกิจอะไรต่างๆคุณก็อาจจะมี partner หรือหุ้นส่วนที่ดีที่ส่งเสริมดวงชะตากันให้ปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะหรือว่ามีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังแล้วก็ประสบความสำเร็จต้องบอกเลยเจ็ดวันนี้หรือสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เจอคู่ที่ดีกัลยาณมิตรดีนะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็เป็น partner ที่ร่วมกันส่งเสริมดวงชะตากันให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าถ้าเป็นคู่ชีวิตก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่ฟ้าส่งมาให้นะมีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่พรหมลิขิตบันดาลชักพาโดนให้มาพบกันทันใดทำให้มีชีวิตที่สดใสผลักดันสนับสนุนอุดหนุนช่วยเหลือกันดึงดวงชะตากันสู่จุดที่สูงสุดและก็มีโอกาสว่าจะได้พบรักที่นำพาความสุขความเจริญเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนั่นเองอ่า ใครแล้วข้างในอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ